มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พากินส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ลาบหมูจ้ะพี่น้องแล้วก็มีนี่จ้ะตูดไก่ทอดแล้วก็หมูทอดจ้ะแล้วก็มีผักจ้ะพี่น้องจ้ามาจะแซ่บนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนี้แม่วาพากินพาเที่ยวจ้ะพี่น้องนี่พากินส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ไอ้ลาบหมูจ้ะพี่น้องเนี่ยทอดตูดไก่ <laughs> หมูทอดจ้ะพี่น้องจ้า
มีหลายอย่างเลยค่ะ
กินนำกันจ้ะข้าวเหนียวคนละถุงจ้ะข้าวเหนียวสิบบาทพอดีหนึ่งจ้ะพี่น้องหนึ่งแล้วกินมาเบิดข้าวเหนียวสิบบาทก็พอเอาออกจากถุงดีกว่าดังอย่างนี้ออกมาข้างนอกได้ไม่แห้งไม่เป็นไรวางตรงนี้เพราะว่ามันดังถุงไว้ในจานของเราดีกว่ามั้งเพราะถุงก็จับผ่านมือมามาพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้าหยิบส้มตำก่อนอู้ไปกินหลายมื้อใจจะขาด
อืม อร่อยเนาะ
ซื้อเพิ่นมาจ้ะลืมปิดประตูเขาละเสียงดัง
อืม
ข้างนอกเขาพูดดังเสียงดังจ้ะ
ถ้าเป็นตอนนี้ก็ดังนะ
ไปไปปิดก่อนไม่เป็นไรไปปิดมาก่อนดีกว่าเขาพูด
เออ
หมูทอดจ้ะไม่แซ่บจ้ะพี่น้องหมูทอดเจ้านี้อร่อยนิ่ม
อืม
ไม้ละสิบบาทจ้ะพี่น้องกินไก่ไหวไม่หลายมื้อพี่น้องจ้าเลยเลยอยากกินหมูจ้ะผักข้าวผักอีเลิศจ้ะพี่น้องผักคุณเลิศเอ๊ะภาษาไทยเอ่ยผักอีหยังเนาะได้รู้ปะผักอะไรฮะกินเมี่ยงนะ
ใบพลูเหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่เว้ยพูยายกินหมากนู่นไม่ใช่กินเมี่ยงกินเมี่ยงชะพูชะพูใบชะพู
เออเออไอ้คุณครูนี่แหละ
อืม
น้ำพริกเนี่ย
ลาบอร่อยไหม
อร่อย
มันไม่ค่อยเผ็ดเลย
อืมอืมแต่กินน้ำเผ็ดนะ
แม่ไม่ได้สั่งเลยทำให้
กินแล้วเผ็ดเนาะ
แต่ว่าส้มตำเผ็ดตุดไก่เลยไหม
อร่อย
นี่เราเอาออกแล้วอยากกินแล้วเนี่ย
อืม
ดูตูดไก่มันนิ่มจังเคี้ยวได้เลยแซ่บพี่น้อง
ไม่ค่อยชอบเคี้ยวอ่ะ
อืมไม่ได้กินส้มตำรู้สึกสิเป็นเดือนแล้วมั้งพี่น้องจ๋าแต่หมอบอกว่าบ่ให้กินรสเค็มอดบ่ได้จ้ะมีกระหล่ำนี่จ้ะพี่น้องจ๋าผักกระหล่ำไฟศาลเจ้าสว่างไม่ได้ปิดหมูข้าวหมากอร่อยเนาะ
เออหมูอร่อย
อันนี้ค่ะนี่รู้สึกว่าจะกินรสดีแรงไม่ไม่ชอบรสดีเท่าไหร่อืมน้องทิพย์มา
ใช่ก็บอกว่าน้องทิพย์มาพูดไปแล้วแม่
เอาเหรอไม่ได้ยินเลย <laughs> ก็เลยก็เลยไปปิดประตูทิพย์มา
ยัง
อืม
หักขา
มาทำแม่เกินไปป่ะก็จะมาอีกก็ยังนั่งห่างกันมาอีกนั่งได้ตรงนี้มันห่างตรงกลางอืมใบชะพูกินกับส้มตำแซ่บจ้ะพี่น้องอร่อยมากผักแพรวตั้งแต่เกิดมาไม่ว่าอายุอายุห้าสิบกว่าไม่เคยกินผักแพรวจ้ะพี่น้องจ้ะมันจะลองกินครั้งแรกไปซื้อเพิ่นเพิ่นให้มาผักแพรวผักแพรวมันผักแพรวแล้วนะเนี่ยรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวว่ารสชาติเป็นยังไงวะ
เหมือนคล้ายๆผักบุ้งเลยอะ
เขาบอกว่า
รูปร่างเหมือนผักบุ้ง
ได้ยินบอกว่ามันออกรสเปรี้ยวหรือเปล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอืมกลิ่นหอมเฉพาะตัวรสชาติก็ปกตินะไม่มีรสชาติอะไรแต่ว่าหอม
รูปร่างเหมือนผักบุ้งอะ
อืมหอมอยู่เผ็ดคิดมา
หอมเลย
กำลังถ่ายคลิปเลยเด็กกินข้าวด้วยกัน
อิ่มแล้ว
เผ็ดเผ็ดเผ็ดมากส้มตำจะกินส้มตำอ้าวทำไมไม่เผ็ดเผ็ดอ่ะ
ก็จะเห็นหนูในกล้องไหม
เห็นแต่ว่าเอาส้มตำไม่ได้เออ
กินจ้ะมากินลาบกัน ลาบสีเหมือนไม่เผ็ดนะแต่กินแล้วเผ็ดนะ
เอออันนี้ก็เหมือนส้มตำก็เผ็ด รีบๆเอาทิชชู่ให้แม่หน่อยดินั่นน่ะลืมถือมา เริ่มเผ็ดแล้ว น้ำอะไร
คำใหญ่
โอ้ยน่ากิน
แล้ว
ว้าย แต่แซ่บแซ่บ
อ่ะ
ขอกินน้ำมันหวานเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าก่อน
ปลาก็ตามมา
ปลามาแล้ว
เอ้าทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นเจอแกข้างนอกเลย
อืม เออ มันข้าวปลา ปลาไปเดินเยาวราชมา
คนเยอะใช่ไหม
เยอะ
แรกๆไม่เยอะเดี๋ยวพอยิ่งดึกยิ่งเยอะ
จ้ะ จ้ะ
เออ
ว่าจะไปอยู่นั่นลูกอะไรปลาซื้อมาตุ้งเหน่งตุ้งโป่งอะไรน่ะไม่ใช่นี่อะไร
บลูเบอร์รี่
ไอ
สิ
อันนั้นไง
บลูเบอร์รี่
เหรอ
บลูเบอร์รี่อ่ะ
ใช่
เออที่บ้านแม่เรียกเรียกอะไรนะ
ที่เยาวราชขายเยอะมากเรียกทงเทง
เอาทงเทงหมักทงเทง
แต่มันคนละสายพันธุ์แม่อันนั้นมันจะออกเขียวกว่า
เหรอ อืม
แล้วก็ประโยชน์ก็คนละอย่างกันด้วย ที่ทำงานหนูเขาก็ซื้อกินกันเยอะมากหนูไม่ชอบกินนะ
แม่ก็ไม่ชอบกินมันยองแต่บ้านของ ของต่างจังหวัดบ้านนอกแม่กลิ่นจะหอมไปหาเองมันคนละอย่างกัน
เออมันคนละอย่างกัน เป็นหนูในกล้องใช่ไหม
ไม่เห็นเห็นนิดเดียว เห็นหน้านิดเดียว
อืม
ป๋านี่เดินไปเดินมาเห็นบ่อยออกกล้องบ่อยในทีวี นักแสดงสมทบยังไม่รู้ตัว
พูดมากแล้วก็จะไม่กล้าเดินผ่านนี่ไม่กล้าเดินผ่านตรงนี้
กินกิน
อืมแซ่บหลายพี่น้องเพราะว่า ส้มตำบ่ได้กินโดน
แม่ครับมันจะหกอะแม่มันเซของแม่
ไม่ ไม่หกไม่หกว่าเดี๋ยวต้องเจอ หมูก็อร่อยหมูข้าวต่างหาก ป้าซื้ออะไรมากินเนาะ ไม่ใช่ผมป้าผมว่าป้าไป เยาวราชชอบซื้อนี่มาเกาลัดมาไม่ว่าโอ๊ยไม่ต้องซื้อมานะเพราะว่ามีแม่แม่แม่คาเมียแม่คาเมียว่า
อืม
ไม่ต้องซื้อมามันเหมือนกันสุดท้ายก็หาเรื่องซื้อมาเองซื้อเนื้อแทน
ก็ซื้ออย่างอื่นแล้วไง
มีของ
อืม เวลาเยอะเลยพี่เดสิบนาทีแล้ว อืม
มา
อืม จ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ากินแค่นี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวกินต่อพี่น้องจ๋าเวลาหลายจ้ะ
อืม
เออขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชมหมูกำลังแซ่บเลยจ้ะ เอ่อคลิปนี้ไปก่อนเด้อขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆจ้ะมีโชคมีลาภเอ่อความสุขความเจริญจ้า ไปก่อนจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า